พี่น้องเกษตรมนตรีทุกคน อาการมะม่วงของบ้านใครเป็นแบบนี้บ้าง วันนี้นะเกษตรมนตรีได้รับเกียรติอย่างมากนะ ที่จะมาให้คำปรึกษามา consult นะคะ บอกว่าไออาการมะม่วงอย่างเงี้ยมาดูให้หน่อยสิมันเป็นอาการปกติหรือเปล่า มันไม่ปกตินะคะ ที่คุณเห็นนี่คือน้ำดอกไม้สีทองนะคะ แต่ที่คุณเห็นนะทองเต็มหมดเลยจริงๆค่ะ คุณดูดิที่พื้นก็ทองบนต้นก็ทองค่ะ ทองแบบนี้คืออาการไม่ปกติของมะม่วงนะคะ เราจะ coaching ผ่านกับคลิปวิดีโอนี้นะ คือสอนเจ้าของเอ่อเจ้าของต้นนี้ไปด้วย แล้วก็สอนพวกคุณไปด้วยเลยนะคะ มันมีสาเหตุอยู่ สอง ประการนะหนึ่งลูกมันเยอะจัด เวลาลูกมะม่วงลูกมันเยอะจัด มันก็จะสลัดออกเป็นเรื่องปกติธรรมชาตินะคะ แต่ที่คุณเห็นในภาพเนี่ยมันสลัดจนเกษตรมนตรีเรียกว่าสลัดเจ๊งสลัดเจ๊ง นี่เป็นคำศัพท์เกษตรมนตรีอย่างเดียวนะ คุณอย่าเอาไปอ้างอิงที่ไหนนะคะ ไม่มีตำราไหนบอกคุณนะสังเกตนะ ด้านล่างเนี่ยมันปริมาณร่วงออกมาเนี่ยมันจะเยอะกว่าด้านบน คุณดูด้านบนดิ มันด้านบนเนี่ยลูกเหลือนิดเดียวอะแต่ข้างล่างร่วงกราวไปหมดเลย แบบนี้เกษตรมนตรีเรียกว่าสลัดเจ๊ง คุณเตรียมตัวเจ๊งได้เลยค่ะ มันมันไม่มีทางแน่มันต้องเกิดผิดปกติอะไรแน่นอนเลยถ้าเกิดอาการสลัดเจ๊งขึ้นนะคะ ประเด็นที่สองนั่นก็คือมันมีอาการเชื้อราเข้ามะม่วงคุณแล้ว ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงพันธุ์อะไรก็ตามนะ สังเกตง่ายๆเลยขั้วมันจะเปราะมากขั้วมันจะไม่เหนียว มันเลยทำให้ลูกเนี่ยมันสลัดออกไปเลยใครลูกไหนไม่แข็งแรงลูกไหนขั้วเปราะลูกไหนขั้วเออจะร่วงไปก่อนเลยค่ะ แล้วนี่แหละคุณเลยเห็นบริเวณที่พื้นเนี่ยมันเยอะไปหมดเลยแบบนี้นะคะ อันนี้เนี่ยพอเชิญเกษตรมนตรีมาดูปุ๊บเนี่ยเราบอกได้เลยมะม่วงที่เป็นแบบนี้เนี่ยฟันธงให้คุณเลยนะคะว่าไม่ปกติแปลว่าเป็นอาการที่สองค่ะ สรุปนะคะ ถ้าเกิดว่าอาการสลัดลูกโดยที่ลูกมันเยอะเนี่ยนะหนึ่งให้คุณดูซิว่าไอ้ต้นอื่นเยอะๆเหมือนกันเนี่ยมันสลัดลูกในอาการแบบนี้หรือเปล่า กับสองการสลัดลูกนะคะ เพื่อเปลี่ยนชุดใหม่มะม่วงเนี่ยโดยธรรมชาติแล้วนะคะ มันจะเอาชุดที่สองเนี่ยมันจะสลัดลูกลูกชุดแรกเนี่ยทิ้ง แต่การเกิดกรณีแบบนี้น้อยต้นมาก มันไม่ได้เกิดกันเยอะแล้วก็เกิดกันบ่อยนะคะ กรณีที่คุณเห็นแบบนี้ ฟันธงได้เลยว่าเกิดการติดเชื้อราอย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเกษตรมนตรีจะให้การแนะนำต่อไปนะว่าจะแก้ไขด้วยวิธีอะไรดี ถ้าคุณปรึกษาเกษตรมนตรีรับประกันได้ว่าไม่มีข้อไหนที่เกี่ยวกับมะม่วงแล้วเราแก้คุณไม่ได้นะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็นเขียวเสวยนะ ทุกอย่างเลยถ้ามีอาการแบบนี้ คุณเอาไปลองพิจารณาดูสังเกตดูว่ามะม่วงคุณมันเป็นแบบไหน และถ้าไม่เข้าใจอะไรนะคะ inbox มาปรึกษาเราได้นะ เราให้คำปรึกษาคุณได้นะคะ แบบฟรีๆเลย อยากรู้อะไรตรงไหน ข้อมูลอะไรบอกเราได้นะคะ เพราะเราคือ Marketing Expert
ก็ชอบคนนี้นะรู้หรือเปล่า ชอบแบบนี้นะรู้หรือเปล่าพูด